สบายดีเจ้าทุกทุกคน มื้อนี้ก็มาพ้อกับน้ำ อ่าคนกินข้าวหรือยังน้อ มื้อนี้กินข้าวมันไก่เจ้า ข้าวมันไก่ อ่า ไก่ทอดกับไก่ต้มเจ้า อ่า แล้วก็มีน้ำจิ้มเนาะจ้ะเนาะ เจ้านายเพิ่นซื้อมาให้เนาะจ้ะเนาะ น้ำจิ้มอันนี้กินกับไก่ต้ม น้ำจิ้มอันนี้กินกับไก่ทอดเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีน้ำซุป น้ำซุปใส่ฟักเขียวมาหนึ่งชิ้นเนาะจ้ะเนาะ เขาบ่ได้โรยผักชีมานำเนาะจ้ะเนาะ ปกติแล้ว เอ่อ น้ำซุปก็สิมีโรยผักชีเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอันนี้บ่มี ค่ะ มื้อนี้กินข้าวมันไก่กันเนาะจ้ะเนาะ ไก่ต้ม ไก่ทอดกับไก่ต้ม เจ้า ไผบ่ทันได้กินก็มาเด้อจ้ะเด้อ มากินนำกันเด้อ เทน้ำจิ้มไอ้ไก่ทอดลงไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวบัดนี้สิเทน้ำจิ้มไก่ต้มลงไปนะจ๊ะ กินแบบรวมมิตรนี่แหละจ้ะ เทไปเทื่อเดียวโลด เอาแบบชุ่มๆฉ่ำๆแล้วเนาะจ้ะเนาะ เอาแบบแซ่บๆแล้วเนาะ อืม เป็นตาแซ่บอะจ้ะ มากินข้าวมันไก่กันเลยเจ้า นี่เห็นบ่น่ากินสุดๆเลย แล้วก็มีน้ำซุปนำ <laughs> น้ำซุป น้ำซุปหก หรือว่าน้ำซุปเหี่ย ภาษาลาวบอกว่าเหี่ยเนาะจ้ะเนาะ น้ำซุปหก เปียกกางเปียกกางเกง โอ้ยเนาะ กินกันเลยเนาะ เข้มข้น เผ็ดแฮะ น้ำจิ้มเขาเผ็ด ไก่ต้ม เผ็ด ไผเป็นคือน้ำแหน่บ่จ๊ะ เวลากินข้าวมักกินช้อนยาว อยู่ลาวเอิ้นว่าบ่วงเนาะจ้ะเนาะ มักกินบ่วงยาว บ่วงสั้นกินบ่แซ่บ แบบว่าติดบ่วง บ่วงยาวหั้นนะจ๊ะ ติดช้อนยาว เดี๋ยวลองกินไก่ทอดเบิ่ง แซ่บบ่ ลองกินไก่ทอดเบิ่ง อืม น้ำจิ้มไก่ทอดกับหวาน พ่อบอกว่าเวลากินข้าวอย่าเว้าหลายเนาะ ฟ้าวกินฟ้าวแล้วเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ขออนุญาตเด้อพ่อเด้อ กินไปเว้าไป กินข้าวมันไก่ น้ำซุปไปนำ แต่ก่อนนี่บ่มักกินเลยเด้อจ้ะข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่นี่บ่กินเลย บ่มักแบบว่ามันมันหั้นนะจ้ะ กินน่ะมันเลี่ยน แบบว่าเขาหุงข้าวใส่น้ำมันเนาะจ้ะเนาะ ข้าวมันไก่เวลา เวลาเขาหุงเฮ็ดข้าวมันไก่เขาหุงใส่น้ำมันกระเทียม น้ำมันกระเทียมเจียว ใส่ข้างนอก ใบเตยเนาะจ้ะเนาะ จะได้หอมหอม ใส่น้ำจิ้มไปสองถุง ทั้งน้ำจิ้ม อ่า ไก่ทอด น้ำจิ้มไก่ต้ม เข้มข้นขนาดเลย กินบ่เบิดก็เอาไว้กินตอนเที่ยงเนาะจ้ะเนาะ <laughs> บ่เบิดก็เอาไว้กินตอนเที่ยง เก็บไปก่อน เดี๋ยวเอาบักม่วงมากิน เจ้ามื้อนี้ก็ น้ำขอลาไปก่อนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมื้อหน้ามาพ้อกับน้ำได้ใหม่ในช่องลาวอินดี้เนาะจ้ะเนาะแล้วมื้อฝากกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ให้แหน่เด้อเจ้าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ เดี๋ยวมื้อหน้ามาพ้อกับน้ำได้ใหม่เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้บ๊ายบายสบายดีเจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย